ท่องแบบให้คุณแม่ฟังว่ามกรุงเทพมกรุงเทพรู้สึกว่าเป็นมหาลัยที่แบบอยู่หนึ่งในใจหนูมาตั้งแต่แบบประถมอะ
หนูไป Open House มาค่ะ แล้วก็แบบชอบมากมอสวยมาก แล้วแม่ก็เป็นศิษย์เก่าที่นู่นด้วย
อยากรวยค่ะ อยากเรียนบูเซมค่ะ เพราะว่าอยากทำธุรกิจเลยค่ะ ระหว่างเรียน
อยากทำอาชีพเกี่ยวกับวงการการแสดงค่ะ คณะภาพยนตร์ค่ะเพราะรู้สึกว่าอุปกรณ์อะไรต่างๆ มันมีพร้อมค่ะ
อยากทำเป็นธุรกิจส่วนตัวครับบูเซมครับที่บ้านมีธุรกิจอยู่แล้วก็อยากแบบไปสานต่อจากที่บ้านอะไรเงี้ยครับคือเขาสอนในเรื่องแบบไอสามารถทำธุรกิจได้เลยแล้วก็แบบมี partner เยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ทำจริงอะไรประมาณนั้นครับ
อยากเป็นนักธุรกิจค่ะ วิทยาลัยนานาชาติจีน เพราะว่าหนูชอบภาษาค่ะ ภาษาจีน หนูคิดว่ามอกรุงเทพดังอยู่นะคะ เรื่องแบบธุรกิจอะไรเงี้ย แต่ว่าหนูไม่ได้อยากเรียนแค่แบบภาษาจีนอย่างเดียว หนูก็อยากมีแบบธุรกิจด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยเลือกคณะนี้ค่ะ
อยากเป็นสถาปนิกครับ ผมชอบการออกแบบครับ ชอบดีไซน์อะไรพวกนี้ครับ เพราะว่ามีความพร้อมครับ แล้วก็มี partner หลายบริษัทครับผม
อยากทำอาชีพตากล้องค่ะ ผู้กำกับ หนูคิดว่าถ้าได้เรียนที่เนี่ยค่ะ ได้ทำงานจริง ๆ ได้แบบได้ใช้แรงจริง ๆ ได้ออกกล้องจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย
ก็แม่ไม่ได้บังคับค่ะว่าแบบต้องเรียนที่ไหน แม่แค่แบบชอบที่ไหนก็เรียนนู่นเลยค่ะ
อยากเรียนม.กรุงเทพค่ะ